ชัวร์เหรอ
ชัวร์
อ่ามาแล้วอ่ะยังไงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับพบกันอีกแล้วนะคะกับ
กับอะไรครับ
คอร์ส Intrend Design สองพันสิบเอ็ด นะคะ
โอเคครับ วันนี้
กิ้งกิ้ง
วันนี้คือยังไงครับวันนี้
วันนี้เราจะมาขายน้ำหอมกันนะคะไม่ใช่อะไรใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่นะเราจะมาแจกฟรีค่ะ
แจกฟรี ค่ะ
คือยังไงเราเราแจกฟรีเพราะอะไรช่วยบอกหน่อย
เพราะ อะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณนัท
<laughs> ยังไม่ได้เตรียมกันเลยแป๊บนึงเดี๋ยวเราดูรูปหน้าเราก่อน อ่าโอเค
ไอ้ที่ไง
เราขยายใหญ่ก่อนเราขยายหน้าเราใหญ่กันเอ้ยขยายตรงไหนวะเนี่ย
นัท
แป๊บนึงนะ อ่า มองยากว่ะแป๊บนึง กันเลย
หน้ากับปากเขา
ทำไมมัน
หน้าเด็ก
อ่ามาละหนึ่งท่าน อ่าสวัสดีครับหนึ่งท่านครับ
สวัสดีครับหนึ่งท่านแล้วนะคะ
วันนี้นะครับ เรามีน้ำหอมมาแจกฟรีนะครับ
จะมาแจกฟรี นี่เต็มช่าง
อ่าโชว์หน่อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกลัวตก
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย คือตอนนี้เรามีเปิดคอร์สสอนทำป้ายไว้แล้วนะครับ
แล้วก็มีคนมา
แล้วก็ถ้าเกิดว่า
สมัคร
คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีการแชร์ไปนะครับ แชร์ไปก็เราก็จะมีน้ำหอมให้ส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับเพื่อนๆพอแชร์ปุ๊บ
ให้ฟรีถึงบ้าน
เพื่อนๆก็ capture หน้าจอแล้วก็ส่งแชทเข้ามานะครับ ส่งที่อยู่เข้ามา แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอะไรแจกไหนโชว์หน่อย
เอา น้ำหอมมาแจกที่บ้านถึงที่เลยนะคะ
อ่า เรามีน้ำหอมมาแจกถึงที่เลยนะครับ แค่ลงที่อยู่เอาไว้นะครับ ง่ายๆไม่ยากเลย
แล้วพี่วิวเอาไป
แค่กดแชร์แล้วก็กด capture หน้าจอมาง่ายๆ อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มาปุ๊บเจอปั๊บเลย
พี่กำลัง
อ่า นะครับ แชร์ไปง่ายๆ มีของแจกครับ ชื่อเล่นชื่อคุณอะไรครับเนี่ย พัน พันตา เอเวอลูชั่นเหรอ โอ้ ท่าทางจะแรงน่าดูเลย เครื่องแรงน่าดูเลยนะครับเนี่ย
คุณเบล เอามา
อ่า อันนี้ช่วงนี้ก็เน้นขายของนิดนึงนะครับขายของเป็นทุนการศึกษาให้เด็กนะครับ
ครับ เอ๊ะ
ในอนาคตนะครับ ก็ผมทำเป็นคอร์สออนไลน์ไว้นะครับ ทีเนี้ย
ครับพี่
เผื่อว่าเพื่อนๆ
ไล่
หรือว่า
เก่าที่อยู่
ท่านใดที่สนใจก็ลงคอร์สได้นะครับ รายได้ส่วนหนึ่งก็เป็นทุนการศึกษาเด็กคนนี้ในอนาคตภายภาคหน้า <laughs> อ่า นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ทีนี้ ในคอร์สมีอะไรบ้างครับ คุณเบล คุณรู้หรือเปล่า
No.
อ่า คุณไม่เคยรู้เลยหรอก แต่คุณจะเอาตังค์เขาอย่างเดียวเลย อ่า ในคอร์สนะครับ อ่า ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อย
โอ้โหย
อ่า คอร์สเริ่มต้นคืออะไรครับ อันนี้
โอ้ย
ข้อหนึ่งอะไรครับ
ข้อหนึ่ง
อ่า ดังๆเลยครับ มองหน้าจอได้ครับ
เออ เอิ่มข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งเนี่ย
การวัดขนาด งานป้าย แบบ
ละเอียด
ละเอียดค่ะ
โอเค คอร์สของเราเนี่ยก็คือมี สี่สิบ บทเรียนนะครับ ทีนี้ สี่สิบ บทเรียนเนี่ยคือ
สี่สิบเตียง
ผมจะมีอัปเดตให้เรื่อยๆ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง เหมาะแก่ผู้ที่
ที่
ทำงานประจำแล้วต้องการที่จะ ออกมาทำกิจการตัวเองนะครับ อย่าไปคิดว่างานป้ายมันจะเป็นงานป้ายเหมือนกับที่ผมคุยกับน้องเมื่อเช้าไว้คือ อย่าไปคิดว่างานป้ายมันจะเป็นงานแค่ป้ายอันเล็กๆนี้นะ ไม่ใช่นะครับ งานป้ายเนี่ยคือมันทั้งงานตกแต่งด้านหน้าตึกนะครับ แล้วก็งานป้ายมันมีทั้งแบบว่า เอ่อ หน้าปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ย หน้าปั๊มน้ำมันน่ะขึ้นมาเป็นเสาอย่างเงี้ย อ่า ใหญ่ๆอย่างเงี้ย งานป้ายมันจะมีทั้งงานปริ้น inkjet อย่างเงี้ย อันเนี้ยมัน cover หลายอย่าง งานบ้านเลขที่อย่างเงี้ย งานปริ้นไวนิลอย่างเงี้ย เยอะแยะ คือ มันสามารถต่อยอดได้เยอะนะครับ มันไม่ใช่ว่าแค่งานป้ายหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาอย่างงี้มันไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
อ่า ข้อสองครับเพื่อนๆ อ่า อ่านเลย
เครื่องจักร
ที่
ที่
ใช้ในงาน
ใช้ ในงานป้าย
อ่า เครื่องจักรที่ใช้ในงานป้ายมีอะไรบ้าง เราก็จะเอาออกมาแยกย่อยยิบยิบย่อยว่ามันจะต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรบ้างนะครับ อ่า แล้วก็
ข้อสาม
ข้อสามนี่ก็การเริ่มต้นทำไฟล์งานด้วยโปรแกรม เอ ไอ นะครับ
เอ ไอ เลย
อ่า
ข้อสี่
ทีนี้อันนี้ นอกเรื่องไว้นิดนึง วันนี้ผมเจอสองท่าน ท่านแรกก็คือน้องที่ดูในคลิปนี้แหละนะครับ ก็เกิดไอเดียว่า อยากจะ ลาออกจาก ที่ทำงานอยู่แต่ว่าอะไรอย่างเงี้ย คือ อันเนี้ยก็ประมาณว่า ต้องการสร้างธุรกิจส่วนตัวนะครับ คือต้องการมีกิจการเป็นของตัวเอง แต่อันนี้ผมจะผมจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือวันเนี้ยช่วงเย็นเนี่ยก็มีอีกท่านหนึ่งเข้ามาหาผมถึงที่ออฟฟิศเลยนะครับ คือก็เข้ามาสมัครงานนะครับ ทีนี้ เราคุยทางโทรศัพท์กับ กับท่านนี้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยก็แกก็ บอกว่าอายุแกเยอะ
อะไรเนี่ย
นะครับ อายุแกเยอะ อายุแกหกสิบนะครับ
โอ้ย
แล้วก็เพิ่งเกษียณมา
เริ่มนะ
ทีนี้เราก็ถามเข้าไปคุยกันไปคุยกันมา
โอ้ย
คือแกอยู่เซ็นทรัลมาสามสิบปีนะครับ แล้วเกษียณราชการ เอ้ย เกษียณจากเซ็นทรัลมาสองปีละหกสิบสอง ทีนี้ก็อยู่บ้านก็อยากจะหางานทำ คือเอาง่ายๆว่า อยู่บ้านก็ ใช้ชีวิตไปแล้วเหมือนเหมือนกับว่ามันเบื่อแล้วไม่มีอะไรจะทำอ่ะ ผมก็เลยมองว่าเออเฮ้ยดีนะเนี่ยโชคดีนะเนี่ย
โอ้ยยุ่งอะ
ที่ว่าเราอ่ะมีเหมือนเป็นกิจการของตัวเอง ต่อให้หกสิบสมมุติถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูอยู่ในคลิปเนี้ย คือถ้าเกิดทำอาชีพเนี้ยไม่ได้ว่าจะทำป้ายมันตะพึดตะพือทำแต่ป้ายอย่างเดียวมันไม่ใช่ มันสามารถจะไปทำอย่างอื่นต่อได้
ดู
แต่ว่าพื้นฐานอ่ะมันจะต้องเป็นระบบคอมมันจะต้องเป็นนี่เป็นนั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดในอนาคตอ่ะสักอายุสักหกสิบอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าจะมาจะมาทำตอนหลังจะมาเริ่มตอนหลังอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะไม่ทันเขาแล้วอาจจะลำบาก ทีเนี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ย เรามองมองไปที่ตัวเราเองว่าเอ้ยเราโชคดีว่าเรายังมีมีอาชีพที่รองรับเราได้ในอนาคตคือ ที่ผมทำงานป้ายเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกเลย
ว่าอะไร
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
หนู
เพราะว่าที่ผมทำเนี่ยคือ ที่บ้านผมอ่ะเขาบอกว่าให้ผมอ่ะ ไปฝึกทำอาชีพแล้วอาชีพเนี้ยญาติผมอ่ะที่ทำอ่ะเขาทำแล้วกิจการเขาใหญ่โตซึ่ง
ไอ้โตมาโหลาน
มันสามารถทำได้ผมก็เลย ไปเป็นเด็กฝึกงาน
เป็นเด็กฝึกงาน
อ่าเป็นเด็กฝึกงานรู้ไหมครับทำไงบ้าง
หนู
อ่ามันลำบากนะครับเด็กฝึกงานเนี่ย
เหนื่อย
คือเงินเดือน แปดพันห้าร้อย ครับ
ฮะ
เงินเดือน แปดพันห้าร้อย ครับค่าข้าวตอนนั้นก็สามสิบบาทสี่สิบบาทนะครับ
โอ้ย
ขับมอไซค์ครับไปทำงานอยู่ที่ โชคชัยสี่
จุดสี่
บ้านอยู่ หัวลำโพงครับบิดมอไซค์ไปครับอ่าแบบนี้ครับ
เป็นแล้วเหรอ
อะไรนะครับ
ขับเป็นแล้วเหรอ
ครับเป็นคุณยังไม่เกิดแล้วครับตอนนั้นสมัยนั้นคุณยังเป็นลมเป็นแรงอยู่ ก็คือไปฝึกโดยที่ ต้องไปนั่งฝึกต้องไปนั่งตัดกระดาษต้องไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเรื่อง บทเรียนอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะครับไม่มีการสอนไม่มีการอะไรอยู่ที่ว่าคุณจะลักจำเขาได้เยอะขนาดไหนผมไปฝึกงานมา จะเกือบจะสิบปีอะนะครับเก้าปีอย่างเงี้ย คือไม่มีสอนไม่มีอะไร เต็มที่ก็ได้สมมุตินะไปฝึกงานเป็นเป็น พนักงานฝึกหัดเป็นหัวหน้าเออเป็นช่างนะเต็มที่นะคุณทำไปเลยสิบปีคุณรักบริษัทแบบเต็มที่เลย คุณก็ได้เป็นหัวหน้าช่าง อ่าถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆถ้าคุณคิดว่า ไอเดียคือคุณคิดว่าต้องการเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ให้คุณมองข้ามช็อตไปเลยให้คุณมองแค่ว่าคุณต้องการเป็นเจ้าของกิจการแล้วคุณจะต้องมีอะไรบ้างในการที่จะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่อันเนี้ยผมสรุปมาให้หมดแล้วอย่างเงี้ยตะเกียคือข้อที่สองใช่ไหมอันนี้คือข้ออะไรอ่ะข้อสามอ่านสิ
ข้อสามการ
ไอ้ข้อสี่ไปเลย
ข้อสี่ไปแล้ว การนำงานป้ายเข้า
สเกลจริง
สเกลจริง
การนำงานป้ายเข้าสเกลจริงผมไปผมไปฝึกงาน เกือบสิบปีผมก็ไม่เคยรู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอกนะครับทีเนี้ยคือ อ่ะเอาไปดูเลย พอเราออกมาทำเองแล้วเนี่ย เราก็เห็นอย่างน้องเมื่อเช้าเนี้ยเขาอยากจะมาทำแบบเรา อยากจะมาฝึกแบบเรา ผมก็เลยบอกไปว่าไม่ต้องมาฝึกแบบผมเลย มันเป็นสิ่งที่โบราณไปแล้ว มันเป็นสิ่งที่ คือเป็นอดีตไปแล้ว ถ้าเกิดสมัยสิบปีที่แล้วมาฝึกแบบผมโอเคได้ แต่สมัยเนี้ยถ้าคุณจะฝึกอีก อ่าห้าปี ปีสามปีอย่างเงี้ย เวลาคุณหมดไปแล้ว เวลาคุณเป็นสิ่งมีค่า คุณไม่ต้องไปฝึกไปเลย คุณไม่ต้องไปฝึก แค่คุณเอาประเด็นมันอะว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตรวจอะไรที่มัน งานป้ายเราต้องตรวจอะไรให้เป็นลูกค้าเขาต้องการอะไร แล้วเราต้องหาอะไรให้ลูกค้า แค่นั้นเอง คุณก็สามารถ ทำกิจการของคุณเองได้แล้ว ไม่คุณไม่ต้องไปนั่งฝึกแบบโอ้โหแบบขนาดนั้นนะครับ นึกออกไหมฮะ ข้อต่อไปคืออะไร
เชิญดู
ข้อต่อไปก็คือ
ค่ะ
อธิบาย
อธิบาย
การประกอบ
การประกอบ
ชุดไฟออกหลังพวกเนี้ย คือเป็นเบสิกที่มันอยู่ในบทเรียนน่ะนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอย่างเงี้ยผมสนใจผมก็จะส่งบทเรียนเข้าไปให้ว่าในบทเรียนน่ะจะมีอะไรบ้าง หนึ่งถึงสี่สิบ นะครับ แล้วตัดสินใจดูว่าสนใจหรือไม่สนใจ แต่ คลิปนี้นะครับ ใครแชร์ คลิปเนี้ย ไม่รู้แจกอะไร เราแจกอะไรฮะ
น้ำหอม
อ่า เราเราแจกน้ำหอมนะครับ ถ้าเกิดว่า
สอง
แชร์
สอง
คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ส่งที่อยู่เข้ามาทางแชทผมเลยนะครับ แล้ว ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ผมก็ส่งน้ำหอมไปให้ แค่แชร์คลิปนี้นะครับ ให้กับคนที่สมมุติเราแชร์ไปเขาอาจจะ กำลังเกิดความสิ้นหวังอยู่อะกำลังแบบอยู่ใน อารมณ์แบบว่า เฮ้ย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วในชีวิต นึกออกไหม คือ อยากจะหาอะไรอย่างอื่นทำแต่ยังนึกไม่ออก แล้วเราแชร์ไปให้เขาดูเขาเห็นปึ้งเขาก็อาจจะเอ้ย ขอบคุณเราก็ได้ว่า เอ้ย แชร์ไปให้เขาเห็นสิ่งดีๆอะไรเงี้ย ที่อันนี้คิดในแง่ดีนะ ก็คือ แชร์ไปปุ๊บเขาอาจจะเจอแบบนี้ แล้วเขาอาจจะ เรียนอย่างนี้ ประกอบวิชาชีพแบบนี้ขึ้นได้ และเขาก็อาจจะ เจริญเติบโตขึ้นได้
เริ่มตกตัวขึ้นได้
อ่า ประมาณนี้แหละ อ้าว ข้อต่อไปคืออะไรคะ
เอิ่ม
ข้อหกค่ะ
เอ่อ
วัสดุในการใช้ทำกล่องไฟแบบละเอียด
วัสดุในการใช้ทำกล่องไฟแบบละเอียด
วัสดุการใช้งานในการทำกล่องไฟแบบละเอียด พวกนี้เราก็สอนทุกอย่างนะครับ เนี่ย ถึง สี่สิบ บทนะครับ ก็คือผมว่า สี่สิบ บทเนี้ย ผมนั่งทำอยู่ สาม เดือนนะครับ คือลำพังแค่คิดนี่ก็แทบหัวจะระเบิดอยู่ละนะครับ คือ บทหนึ่งเนี่ยประมาณเฉลี่ยเลยประมาณสิบ สิบนาทีสิบห้านาทีผมจะไม่ได้พูดเยอะมากอันนี้บอกไว้เลยบทหนึ่งเท่านี้ซึ่งถ้าเกิดว่าพูดเยอะก็ไม่อยากดูดูแล้วน่าเบื่ออีกผมก็เลยคัดเฉพาะเน้นๆน่ะว่าเอาแบบเนี้ยเน้นๆให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ คือตอนตอนตอนดูคือตอนดูในบทเรียนเนี่ยผมสอนกระทั่งว่า คือเอาง่ายๆไม่เป็นเลยไม่เป็นในเรื่องการทำโปรแกรมคอมไม่เป็นในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเหมือนเด็กอายุสิบห้ามานั่งดูอย่างเงี้ยผมทำแบบนี้เลยนะครับ
อ่า
อ่านึกออกไหมฮะ
เอาครับ
น้ำหอมมีกี่กลิ่นครับช่วยอธิบายหน่อยครับ
น้ำหอมมี กี่อันนะคะ
เดี๋ยวนะ
น้ำหอมมีเก้าอันค่ะ
อ่าขายของช่วงนี้ขายของหน่อยแล้วก็ จุดที่ผมเน้นๆเอาไว้เลยเนี่ยนะครับก็คือ
พูดเองเลยค่ะ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมบอกข้อบทเรียนที่เน้นๆนะ มันไม่มีใครมานั่งบอกแบบผมแน่นอน เอ่อผมเคยไลฟ์ในเพจแล้วแต่ว่ามันยังไม่เยอะเท่านี้นะครับผมก็เอาสิ่งที่เคยไลฟ์ในเพจเนี่ยเอามาแกะแล้วก็ใส่ความละเอียดอัดเข้าไปอีกนะครับละเอียดแบบชนิดที่ว่าละเอียดยิบกว่าในเพจที่ผมเคยไลฟ์ไปนะครับอย่างเนี้ยบทเนี้ยก็คือ ชื่อเรียกระหว่าง ลูกค้า กับร้านทำป้าย อ่าสมมุติเรา ติดต่อลูกค้าแล้วลูกค้าเขามีชื่อทางเทคนิคของเขานะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เรื่อง เรา ยังไม่รู้ชื่อทางเทคนิคของลูกค้า เรารับงานกับลูกค้าเราก็ไม่เกิดความน่าเชื่อถือแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่า อ๋อคุณ ฉันต้องการแบบนี้เป็นภาษาอังกฤษอ่า คุณรู้เรื่องคุณก็ตอบเขาได้เขาก็เออเฮ้ย คนนี้มันโอเค skill มันใช้ได้มัน มันนะเลเวลมันโอเคมันอยู่ในระดับหนึ่งที่คุยกันรู้เรื่องอ่าอันนี้คือระหว่างลูกค้ากับร้านทำป้ายนะ แล้วก็
ก็
ชื่อวัสดุ อุปกรณ์งานป้ายเป็นภาษาอังกฤษนะครับแบบเฉพาะเจาะจงลงไปอีกเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ชื่อเรียกระหว่างการทำงานเป็นภาษาอังกฤษ มันจะมี มันจะมีอยู่พวกนี้มีหมดเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณคุณสนใจจะทำแบบนี้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเรียกไม่ถูกคุณยังพูดชื่อไม่ถูกอย่างเงี้ยมันก็ สื่อสารไม่ได้คุณจะจ้างซับต่อซับก็คุยกันไม่รู้เรื่องนึกออกไหมฮะคุณจะคุยกับทีมงานก็คุยกันไม่รู้เรื่องอันเนี้ย ผมเจาะลึกไปเลยนะครับ แล้วอย่างเนี้ย อันนี้ก็ไม่มีใครบอกอีกอะคืออันเนี้ยผมคิดขึ้นเอง จุดที่จะต้องตรวจงานป้ายแต่ละชนิด แบบเจาะลึกลงมาอีกนะครับว่า ป้ายแต่ละชนิดน่ะคือคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องเก่งขนาดที่ว่าคุณทำแม่งทำได้หมดทุกอย่าง คุณไม่ต้องเป็นขนาดนั้นนะครับ แต่คุณให้รู้แค่ว่าไอ้ป้ายแบบเนี้ยถ้าเกิดจะทำอะทำยังไง แล้วเวลาจะตรวจงานน่ะตรวจยังไง คุณรู้แค่นี้พอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกิจการใหญ่โตไปแล้วนะครับ คุณจะจ้างช่างมา อันเนี้ยคือโน้ตฮาวของคุณที่คุณจะต้องสั่งช่างว่า มันต้องประกอบแบบนี้เท่านั้น มันต้องทำอย่างนี้เท่านั้น อันเนี้ยคือเป็นโน้ตฮาวของคุณก็คือเป็นความเป็นมันสมองคุณที่คุณสามารถจะสั่งช่างได้ เหมือนกับสั่งให้ทีมงานผลิตขึ้นมาได้ โดยที่คุณเป็นคนกำหนด ทำอย่างเงี้ยคือยังไงคุณก็ไม่มีวันเจ๊ง ไม่มีวันอดตาย นึกออกไหมครับ ทุกท่าน อย่างข้อทั่วๆไป
จะไป
พวกงานเชื่อมเหล็กงานติดสติกเกอร์ งานเดินไฟ แอล อี ดี งานเดินไฟนีออน ฟลูออเรสเซนต์พวกนี้อยู่ในบทเรียนหมดเลยนะครับ <coughs> จะเดินแบบไหนจะเดินแล้วจะกลัวมันไฟมันช็อตไหม หรือว่าจะเดินแบบหลอดเดียวจะเดินแบบสองหลอด จะเดินเป็นหลอด แอล อี ดี เป็นแท่งๆ จะเดินยังไงอะไรอย่างเงี้ย ในบทเรียนมีหมดนะครับ แล้วก็
ก็
ข้อสังเกตลูกค้าก่อนจะสั่งงานเรารู้ไหมครับ จะต้องสังเกตยังไงคุณเบลล่า รู้ไหมครับ
อืม
ผมก็แกะออกมาอีกในสิ่งที่ผมเจอ ลูกค้าจะสั่งงานเรา เราจะสังเกตยังไงว่าลูกค้าจะสั่งไม่สั่ง ลูกค้าจะเช็คราคาหรือจะจะ ถามราคาแล้วจะไปหรือจะทำหรือไม่ทำอย่างเงี้ย อันเนี้ย เจาะลึกตรงนี้ไปอีกนะครับ อ่ะ มีคุณเบลล่ามีใคร
มา
มีใครบอกคะเนี่ย อ่า
แม่
แม่หนูเหรอคะ
อา
นั่นแหละครับ ลองดูนะครับ ก็ถ้าเกิดแชร์ก็ capture แล้วส่งมาไลน์มาได้เลย เอ้ย ส่งแชทมาได้เลยนะครับ ที่อยู่นะครับ แจกฟรี ไม่ต้องเสียเงินค่าส่งเราส่งให้ถึงที่เลย โอเคไหมครับ
เกะกะ
โอเคครับ มีอะไรจะพูดกับทีม เอฟ ซี ไหมครับ อ่า โอเค อย่าลืมนะครับ เพราะว่างานป้ายมันเป็นงานที่คุณสามารถ ต่อยอดให้กับ ครอบครัวคุณน่ะนะครับ อนาคตเขาโตขึ้นไป ก็ ผมก็ส่งต่อธุรกิจนี้ให้ ถ้าเกิดคุณสนใจเรียน คุณสนสนใจเปิดกิจการอนาคตคุณมีกิจการแล้วนะครับ
เรียนด้วย
คุณก็สามารถเอากิจการนี้ส่งต่อให้ แฟนคุณส่งต่อให้ครอบครัวคุณ คือ คุณถ้าคุณหกสิบแล้ว มันคำว่าเกษียณของคุณกับเกษียณของผมมันแตกต่างกันเกษียณของผมอ่ะผมยังผมยังมีสิ่งที่ผมสร้างเอาไว้แล้วส่งต่อให้เขาไปแต่ถ้าเกษียณในการทำงาน พนักงานอย่างเงี้ยคือเกษียณแล้วเกษียณเลยถ้าเกิดคุณจะ ไปทำอะไรต่อคุณก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่แต่อย่างผมเนี่ยผมทำแล้วผมก็หยอดกระปุกไปเรื่อยๆหยอดกระปุกไปเรื่อย
ปลุกไปเรื่อยๆ
อ่าคือตอนนี้มีแรงทำก็เหมือนกับหยอดเงินน่ะในกระปุกอ่ะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเป็นเงินนะเก็บเป็น องค์ความรู้องค์รวมพวกนี้ว่า จะต้องทำอะไรบ้างจะต้อง มี ผลงานแบบไหนจะต้องมีสิ่งที่เป็นประสบการณ์แบบไหนพวกนี้
เป็นประสบการณ์แบบนั้น
ส่งต่อให้ คนที่คุณจะ
จะ
ส่งให้เขา
ส่งไปให้เขา
นึกออกใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
อ่า ประมาณนี้นะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ตามนี้นะครับโอเคไปคุณเบลล่าเขาจะไปแล้วคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ แชร์ไปเลยได้น้ำหอมฟรีถึงที่ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ
น้ำหอมกุชชี่